ครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็มา ไม่ได้มาทำคอนเทนต์นะ แต่ตอนนี้ผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็ผู้ช่วย
โอ้ยเจ้าเนี่ย
มานี่ก่อน ถ่ายผู้ช่วยเลยนี่นนท์ให้มันรู้
ฟิล
ถ่ายผู้ช่วยดิ ถ่ายผู้ช่วยด้วย ถ่าย นี่ผู้ช่วยนะครับตอนนี้เราก็
หล่อเท่
จะมาทำวิธีการหมักหมูกระทะนะ ตามมาเลย ดูตากล้อง นะ นี่นะครับ หมูเราจะทำหมูกระทะนะ ตอนนี้ทีมงานเราก็ได้ออกไปซื้อวัตถุดิบอีกนะครับ ตอนนี้เราก็เราต้องใส่ ช้อนมาช้อนอ่ะกูเหยาะใส่เลยเอา
มีมี
นะคน ต้อง
มีมีใจเย็น
เราต้องใส่น้ำน้ำมันด้วยนะทุกคนนะ ทุกคนนะ
พอใส่ไปเรียบร้อยเลยเป็นโรค
เป็นไงครับพี่น้องเราจะได้
โรคไขมัน
แล้วแน่นอนไม่ต้องมาแล้วก็นี่นะครับทุกคน เอ่อรสดีนะ เอา
จังภาพจังภาพจังภาพหัวเราะจังภาพหัวเราะ
เออตอนนี้นะครับเกมเมอร์เราได้เป็นหัวหัวร้อนเรียบร้อยแล้ว
โอ้การตู
ไอ้นนท์
มันต้องซูมด้วยเพื่อเพื่อความเฟี้ยว
ตากล้องตากล้องตากล้องโคตร แล้วก็อายิโนโมโตะนะครับตอนนี้เราแต่ว่าเราไม่ได้มาอะไรนะครับสปอนเซอร์เขาไม่ได้จ่ายนะทุกคนนะ
อืม ปิดไว้ปิดไว้
อุ้ยชิบหาย
นี่นี่คนเนี้ยจ่าย
สปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายนะพวกกูจ่ายนะทุกคนนะ
เบา
เฮ้ยเดี๋ยวนะเกลือใครจ่าย
จ่ายหมดเลยครับบ้านนี้
ซอสหอยอะ ล้างมือยัง
ล้างแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ไม่มีต้องทำล้างมือนะเราไม่ซาดิสพอนะ
พอคนไปคนมาเรียบร้อยเลย
เริ่มมาล้างแล้ว แฮ่เป็นไงพี่น้องกินเลยแล้วครับพี่น้อง
กินกินมา
เราไม่มีอะไรจะทำแล้วนะเราก็ได้แค่ ทำหมูนะครับทุกคน เราต้องขยำให้เข้ากัน
เริ่มมีอาการหายใจไม่ออก
ไปถอดแมสไป
ไม่
หอมนะ ชิมดิอร่อยไหม
บ้าหมูดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ห้ามกันหน่อยเลย
ถามถามเดี๋ยวโดนถ่ายของนู้นดิฝนจะตกแล้วทุกคนนะ ฝนจะตกแล้ว
โอ้ โหแล้วดูผักดิ โอ้โหทุเรศ
ฝนจะตกนะทุกคนเยสไอ้นนท์ถ่ายวิวนะพี่น้อง ฝนจะตก
ฝนจะตกจริงฝนจะตกจริง
ตกจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับ ขยำนะครับ
นี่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 เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายเขา
ขยำขยำนะครับ ฝึก
ปิดไว้ปิดไว้
ไม่ได้จ่าย
ฝึกฝึกไว้นะครับทุกคนนะเราจะได้ไปทำนะ
ปิดไว้
มันรู้ได้ไงวะ
ตอนโตนะครับมันคือการฝึกบีบนะครับทุกคน
อันนี้คือน้ำมะนาวอย่างดีครับ
มันต้องบีบนะครับ
น้ำมะนาวอย่างดี
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันอะไร
กูน้ำมะนาวไม่สมควรหมักกับหมูนะครับ ยกเว้นว่ายกเว้นว่าตากล้องมันจะกินนะทุกคน
อืมไม่ใช่หรอก
ปิ้ง
ตอนนี้นะครับเราต้องการน้ำเปล่าแล้วนะน้ำเปล่าหาเร็วน้องๆน้ำเปล่าสักหนึ่งแก้ว
เอาเย็นไม่เย็น
ไปไว้
เฮ้ย
ไอ้นนท์แล้วก็ตัดไปที่ตัดไปที่ตอนเอาน้ำเปล่าเลยตัดไปก่อน ไปยัง
ไปแล้ว
โอเคครับนี่ก็เทน้ำเปล่าโอ้โหแม่งเทซาดิสมากเลยโอ้ พอก่อนโอ้ นี่จะเอาซะหมูกูไม่ต้องกินเลยมั้งเนี่ย
<laughs> เย็นเจี๊ยบเลย
ไป อันนี้หมูกู
เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อน
ไม่เหมือนว่าเราจะใส่ใส่ น้อยไปแล้วทุกคน
<laughs> น้ำเหี้ยเลยนะ
ทำ
ซอสหอยไง
ทำยังไงก็ได้ทุกคนรับรองเพื่อนไม่ด่าแน่นอน
เทแม่ง
เอาซอสถ่ายมาพี่หน่อยรู้จักเปล่า
ซอสหอย
เออ พยายามต่อไป <laughs> เกมเมอร์เรากำลังเล่นเกมอยู่นะครับตอนนี้มากินบ้านเพื่อนนะครับทุกคน
โอ้แสงอย่างเยอะ
โอ้เพิ่มขนาดนี้กูขาวเลยมั้งเนี่ย มาแล้วนะครับซอสหอยนะครับเปิดฝาเทเลยน้อง
เนี่ยแหละ
ได้เทให้หมดเลย
มาเท มันไม่ลงด้วยทุกคน <laughs> มันไม่ลงอ่ะโอ้โหมา
ซอสหอยไม่เต็มใจ
พอแล้วครับเดี๋ยวกูจะกลายเป็นหอยแทน มา นี่
โอ้โห
โอ้ยน่ากินขึ้นเยอะเลยอ่ะ
มันต้องที่กูจำได้มันต้องมีกระเทียมหมักด้วยนะ
อืม มันต้องมี อะไรนะครับมันต้องมีกระเทียมแล้วก็ มันจะต้องมีกระเทียมกับเอ่อพริกไทยแต่ว่าเราคงหาวัตถุดิบไม่เจอนะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบใจ ตะกล้องเหยียบไปเรื่อย
โอเคนะครับหมักไว้อย่างเงี้ยทุกคนนะ
หมักแล้วก็รอเพื่อนให้กินอ่ะ
ตัดคลิปตัดคลิป อ่ะเราจะทำน้ำซุปกันนะครับเดี๋ยวมึงยังไม่ถ่ายไอ้ห่าม
ใช่แล้ว
เราจะทำน้ำซุปกันนะครับ
ติดติดติดเรียบร้อย ติดติดหมดติดหมด
เบาไอ้เหี้ย
นี่นะครับ
สบาย ไม่ร้อนหรอก
เอาน้ำมาดิ
ไอ้น้ำ
กูจะทำน้ำซุปให้
เปลี่ยนไป
อีน่าหี
แล้วก็ต้องใช้รสดีนะทุกคน
ฝากกดติดตามช่องไอโดนจีไอโอเวอร์เลิฟเอ็กดีด้วย
ใช่
ไปไปตัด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  ตัดตัด ใครอะต้องซูมต้องซูม เฮ้ยผี
เอ่ม
ต้ม
เออ
ต้มซุปกันนะฮะ
เรามีทับนม
ไอพี่พี่ยกดิ ขาจะหลุด
กูเอาตะหลิวคนเลย
ต้มซุปนะฮะ นาย
กูเอาตะหลิวคนนะ
มึงเป็นหัวคลิปแค่หรอ
ถ่ายมามา
ถ่ายแล้ว
เอาเดี๋ยวกูเอาให้ก็ได้
วันนี้นะครับแล้วก็จะมาคนกันแล้วนะทุกคน
ไฟติดอย่างเฮี้ยบอกคน
ติดยังติดแล้วติดแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
นี่นะครับน้ำซุปเรา
พี่เหรอต้องเปิดไฟอีกอ่ะพี่พี่พี่เปิดตรงนู้นอ่ะหมุนหมุนไปฝั่งเนี้ย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เปิดไฟก็ได้เปิดไฟเลย
อืม
อ่ะเชิญ เราก็มีผู้ช่วยนะครับทุกคน
โอ้ฝน
โอ้นะครับฝนตกฝนนะครับทุกคนคนได้ยินเสียงไหมฝนนะ
ไปนะฮะ
โอ้ ฝนทุกคน
พระเจ้าฟ้าคำราม
ฝนนะครับทุกคน
เฮ้ยโทรศัพท์กูอะ
อยู่นี้อ้อ
โอ๊ย
ทุกคนปิดปิดปิด
นะ
เหลือ
เป็นอะไรวะนะ
ขอตัดคลิปแค่นี้นะครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็นักเกมเมื่อเท่าไหร่ก็ได้ทำกันฉันก็ได้เอ่อ กินลูกชิ้นนะนี่ปักเอนะ นี่นะครับตะกล้องเรานะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็น้ำเราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าเข้าใจเหมือนกันนะว่านี่ต้อง
เขาเข้าไปช่วยคน
พี่นิวเขาเป็นแฟนกับไอ้นี่เหรอ
ใส่แมสทำไมนะ
ย่า
โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็เราจะไป
เก็บปลั๊กก่อน
ทำการกินกันนะ
ที่ที่โกนิว
สั่นกินเลยนะกินเลยเปล่า
ไปกับวิวอะ
พวกมึงพร้อมปะเนี่ยจะกินกันไหมพวกมึง
หมักยังอ่ะ
พวกมึง
ก็แต่งงาน
ตะเกียบอะไรยังไม่มี
กินกันไหมพวกมึง
เอาเฮ้ยตะเกียบอ่ะ
พวกมึง โอเค นึกว่าจะไม่มีใครสนใจแล้ว เดี๋ยวเราค่อยตัดไปตอนเรา ย่างกันนะทุกคนนะ นี่นะครับทุกคน
เฮ้ยเอาน้ำไก่มาก่อนแล้วนะใครจะกินก็กินเลย
มันมันไม่ร้อน มันไม่ร้อนเหรอวะ มันกำลังจะตะลุม อ้า
ปากดี
อ้อ
นี่นะ
รอก่อน
ไอ้เชี่ยเท่า
นี่นี่นะครับ
กูปาก
นี่นะครับโอ้ยตีกูนี่นะครับทุกคน
เออ
นี่นะหมูชิ้นแรกที่ผมได้หมักกับมือนะครับเราจะมาดูว่ามันจะอร่อยไหม
ร้อนอีกอ่ะ มันไม่ร้อนเหรอวะ
ใครจะตายคนแรกก็บอกผมด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำผู้คนท้องเสียหรือไม่
อุ้ย
แต่มีอะไรอย่ามาโทษผมนะ
เฮ้ยไม่เหลืออะไรมั้ง
แค่นี้แหละครับ
ฟิวยกไหม
เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายตอนเรากินกันเลยนะ
เอาเฮ้ยชามครัว
อ่าทุกคน
กูว่ามันเพิ่งแตกไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราก็จะทำจะกินกันแล้วนะเมื่อกี้เกิด
ชิบหายแล้วเอาดาวออกเอาออกไหม
เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะ
นายเอาออก
ตักออกดิ
เดี๋ยวเราต้องไปชักปลั๊กออกแป๊บนึงนะทุกคน
นายเอาออกเอาออก
บ้า
ตอนนี้แหละครับเราเกิดข้อผิดพลาดครั้งหนึ่งนะ
โง่ไอ้ผายที่อ่ะ
ทีมงานโคตรโง่เลย
กูว่ามันโล่งๆ
เอาใหม่นะครับทุกคนนะ
ทีมงานทำอะโคตรโง่อะ
เออเราก็โง่โง่กันหมดแล้วทุกคนนะเราเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก่อนนะ
ถ้วย ถ้วยเหี้ย
อ่ะช่วย
เกี่ยวด้วยเหรอ
นี่นะทุกคนเราต้องเปลี่ยนการทำใหม่นะ
ทำไมวะทำไมถึงต้องเอาเส้นออก
ไอ้ควายมันช็อต
ไม่รู้มัน เดี๋ยวมันช็อตนะทุกคนนะ นี่นะครับ แล้วก็ยังมีน้ำโค้กอยู่นะ
มันเป็นหม้อแย่นี่ว่ะ
ปิดปิดปิดไว้ปิดไว้อย่าให้เขาเห็นว่ากินน้ำอะไรเดี๋ยวสปอน
ใช่ใช่
สปอนเซอร์ไม่จ่าย
สปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายนะทุกคน
เฮ้ยต้องแกะต้องแกะ
เอาทอดทอดแก้ออกดิ
มานี่มานี่เดี๋ยวคุณโชว์เขาหมดเลยมาคิชิออกทุกคนดูนะสปอนไม่จ่าย
เขาไม่จ่าย
แล้วก็ก็ว่างๆนะครับมาสปอนเซอร์มาใต้คลิปได้นะครับทุกคนนะ
เขาก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรมันก็รู้เลยดิ
ฮะ สปอนเซอร์มาใต้คลิปได้นะครับ
เดี๋ยวกูไปตัดช่วงนั้นออกให้
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มีหรอกสปอนเซอร์
มีก็ดีนะครับโฆษณายังไม่เข้าเลยพี่น้อง
ก็เอาออกไปเทเลยชักปลั๊กออกไปเทเลย
กินโค้กก่อน
มึงไปเอาอีกรอบมึงไปเอาจานไปอีกอันนึงดิ
ไม่จะชักชักชักปลั๊กออกมาเทง่ายกว่าไหม
นี่นะครับ
ก็น้ำไม่ต้องไม่ต้อง
ทีมงานทีมงานนะครับทุกคน
เพราะอย่างนี้มึงก็ตักนานนะต่อจนกว่ามันจะเกลี้ยงอ่ะ
ถ่ายรูปเพื่อนรอผมหน่อยครับ
ก็
นี่นะครับอันนี้ก็คือเราต้องเอาอันนี้ใส่ลงไปนะทุกคนนะ
เอาดิเพื่อนเสียบ
มาเลยโอเคถ่ายคลิปเลยเพื่อน
เทียบเลย
เนี่ย
ไม่รู้หรอก
ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลย
อร่อยเพื่อน
ไอ้เหี้ยมาเสียบปลั๊กสิ
เทียบดิ
เดี๋ยวเสียบไอ้น้ำตัดคลิปดิเร็วนี่นะครับทุกคน
ไฟผักสีสัตว์ไอ้เหี้ยล็อกคุยอะไรอ่ะ
เกิดการน้ำมันกระเด็นใส่นะ
เฮ้ยเอาผักมาดิกูเอง เอาผักมาทอดดิเหี้ย
โอ
กูขอ้ไอ้
ยกู
ไอ
นายผักมา
ดูกูปลาใส่
พีขา
เฮ้ยไปเอาน้ำมาใส่อีกน้ำ
เอามา
นี่นะ
ใส่อีก
ชวบชวบลาลาลา
เชฟเชฟสันนะ นี่เป็นไงพี่น้อง มึงอย่าดูตอนกลางคืนนะเดี๋ยวมึงได้หิว ตอนนี้ครับเราก็กินช่วงตอนตอนเที่ยงนะครับทุกคน
พ่อ
เว้ย ล้างยังอ่ะล้างผักยัง
ทำไงบ้างวะนาย
เฮ้ย
เออ
นี่นะครับไอ้นี่มันเด็กเอ๋อนะครับ
มึงล้างผักยางมึงใส่
ล้างผัก
อย่า
ไปแล้วอ่ะ
ยัง
ไปดูมัน
ไม่รู้
ยัง
ล้างแล้ว
ผักนะ
นายหันมาไอ้นายหันมาดิ
ไอ้นายมึงวางยาไว้เนี่ย
เอาได้มึง
อืมกูวางยาเรียบร้อยแล้ว
ไว้นายวางยาเรา
ขอประกาศใส่กันเหรอวะ
เออ
ซอสอ่ะ
ใส่ใส่ไปเถอะ
ซอสอ่ะ
แล้วดูมันใส่
ไม่มีซอส เป็นการแบกหมูหมูกระทะที่รันทดมากเลย
ใส่ได้ใส่ไปเลย
ยังดีกว่าตอนที่โรงเรียนอ่ะไอ้เหี้ย
จะตัดตอนที่แบบหมูกินแดกแดกได้แล้วนะทุกคน
เออ ไอ้กูว่าที่โรงเรียนกูหิวแล้ว
ข้างหลังอ่ะ
นี่นะครับทุกคน
หิวแล้วหิวแล้ว
พวกเราก็ผมก็ได้ทำตัว
เหี้ยตามกูสัตว์ เหี้ย
ตอนนี้หอมมากเลยอ่ะโคตรโคตรหอมอ่ะอันนี้บอกตรงๆนะไม่เชื่อถามเพื่อนได้เลยใช่ไหม
ไม่หอมเลย
แม่
ไอ้สัตว์จะ
นี่
เว้ย
แดกไหม
ใส่กันลงมาเลย
ใครแม่งเป็นคนไอ้นี่หมูวะ
ทุกคนนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลาในการหักนะครับเราก็
ฟิวกับฟิวกับพี่เขา
เฮ้ยนายนายอร่อยเหรอ
จะใส่ไปทั้งอันเลยนะ
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
ไอ้เหี้ยไอ้เอแดงเนี่ย
ต้องต้อง นี่
เอ้
หมูกูไอ้สัตว์กูด่ามาไว้
ย อะไร
เกิดการแย่งหมูกันแดกนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะ
นี่นะครับ
เหี้ยไปนู่นดิ
กระจายหมูกันหน่อยดิ
เอาเว้ยต่อให้ยังไม่ได้
คลิปนี้นะแน่ๆเลยทุกคน
ช่องไม่ดังก็อยากอยากปั่นตัวเองให้ดังอ่ะ
นายเฮียกูกดตัดวิดีโอใหม่อีกแล้ว
เฮ้ยเยอะไปควาย
ไม่ต้องมันไม่เยอะหรอกกูใส่ไปแค่นั้นเดียวโอเค
ใช่ไหม หนีไป
ไม่เยอะ
แม่ประกาศอ่ะ เขาไม่ลง
นายมาถือดิกูหิว
เห็นเพื่อนเราจะกินนะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวแต่ละกล้องถือให้เดี๋ยวกูกินเอง
กินเองก็ถือ
กิน
มามามาผมถือ
เอง
ไม่เป็นไรพี่ถือให้พี่ถือ
ให้มา
แทนที่มึงจะพักก่อนแล้วนะเหี้ยแดกเสร็จ
ว้าวสุดยอดไปเลย
เฮ้ยเอาเฮ้ยอย่าแย่งหมูผม
หมุมแล้วก็สามารถเราเป็นคนหมักที่สับหมักได้ดีมากครับ
ไอ้นายถ้า
เอาโทรศัพท์มาดิ
เฮ้ย
มันระเบิด
กูจะเปิดเพลง
พวกมึงก็มีหลายช่องไม่ไม่ไม่ออก
ได้ได้ออกมาเยอะๆเลย
ทำไมพวกมึงไม่ออกตัวเอา
กระจายกระจายออกมา
พวกมึงไม่ออกตัวมา
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาเมื่อกี้
อ่ะแล้วกูอ่ะ กูไม่ออกกับมัน กูไม่ออกใช่ไหม
นี่นะครับทุกคน นี่นะคนให้มันเข้ากันนะ
เออสภาพ
อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง
หมูไม่ค่อยสุกอร่อย
เลยไอ้น้ำมันอยากขี้เตียก
นี่นะเลยค่ะ L L L G นะ L G นะ ดูนะ
แม่เอ้ยพวกมึงเปิดหมดช่องตัวเองดิกูไม่อยากดังคนเดียว
อื้อหือเหี้ย
แม่คุงครับ
เฮ้ยเอาโทรศัพท์เปิดเพลงเดียวดายไอ้เหี้ยนายให้นายติดนี่ก็ติดแดก
นี่ไง
ใจอย่างเดียวได้เวลาที่จะนึกขาดเธอ
เดี๋ยวนี่เรามีกีตาร์ ดังๆเลย
แหม่กูบอกให้เอากีตาร์มาไม่เอามาไอ้เวน
หมูอร่อยว่ะกูว่ากูชอบอ่ะ
หุบปากมึงไม่เอามาเอง
อร่อยวะ แล้วมึงอร่อยวะหมูอ่ะ
อืม มึงเส้นอร่อยกว่า
ก็อร่อย ลองแดกวุ้นเส้น
มันไม่โฟกัสว่ะ
แดกกูเส้นเลยสับกูแดกหมู
วุ้นวุ้นเส้นมันตัดกำลังไอ้เหี้ย
กูอยาก เฮ้ยตักวุ้นเส้นให้หน่อยนะ หมูอร่อยมาก
ตอนนี้ครับ
ขอเยอะๆนะเพื่อน
ตอนนี้นะครับกูโดนใช้อยู่คนเดียวนะ
เอาหมูด้วยเอาหมูด้วยเอาเอาให้หมดทุกอย่างเลย
ไอ้สัตว์ กูไม่ต้องแดกแล้ววันนี้
เอาให้หมดทุกอย่างเลยพ่อนะ
ดูนี่นะ ช่องกูได้เวนกดติดตามด้วยไอ้ซัด
นี่นะครับมาโปรโมทช่องมาในช่องผมนะ เฮ้ยไหนๆก็มามึงต้องมาให้กูสักร้อยหนึ่งการโปรโมทในช่องกูนะ
เฮ้ยฝากฝากช่องฝากฝาก
โอ้โห ผมเพศ
เฮ้ยมึงมาโปรโมทในช่องคนดังอ่ะเฮ้ยได้เหรอวะ
ช่องหน่อยครับ เอคุงครับเอคุงครับ
โปรโมทจังครับโปรโมทจังครับ โปรโมทจังครับ
เฮ้ยช่องดังเกิน
นี่นะครับคลิปกูได้นานเป็นปีแน่ๆเลยนะทุกคน แค่นี้แหละครับทุกคนโอ้โห
ยังยัง
เห็นคนปรุงกลับไปเอาเนี่ย
ดูตะกาแดกนะครับทุกคนบริษัทโปรโมทช่องในในช่องกูไม่พอบริษัทมันตะกาแดกอีกโอ้เกินบางทีนะ
ป้าเตี้ย
นี่นะครับผู้ช่วยนะอันนี้แบบเจ้าของบ้านนะอันนี้ก็นักแคสเกมมือทองนะอันนี้ตะกล้องนะทุกคน
แม่งว่ากูแบบกูแก่ไอ้เหี้ยมือทองไงล่ะ
นี่นะครับตะกล้องตะกล้องนะครับ อันนี้นะครับเจ้าของช่องนะครับ
คนดังอ่ะนะ
ทุกคนนะ
เอาแล้วกลัว
กูโปรโมทไปแล้วไง
ช่องนักโง่
ลิขสิทธิ์ติดไอ้ติดลิขสิทธิ์
นี่นะครับทุกคน
ไม่โง่ไม่โง่
เพลงไหมนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนแดกเสร็จเลยนะ
ฮ่าอันนี้ของกูไม่ต้อง
อะไรพูดมาไหวยี่ใส่
ความจริงก็ว่าเราจะจ้างโคโยตี้มาแล้วครับแต่ว่างบไม่พอนะ
โอ้ยเหี้ยงบไม่พอสัตว์
งบไม่พอนะครับ
พี อาร์
เออ
เอาไป
เหี้ย
พีอาร์เออ
อีกเอาไปอีกให้
เรา งบไม่พอนะครับงบก็มีประมาณสามสี่ร้อยในการซื้อหมูกระทะมานั่งกินกันตรงนี้นะทุกคนนะ ไม่มีอะไรมากก็ไม่ชีวิตเด็กๆน้อยๆหำกระจ้อยร่อยยังจะพอไอ้เหี้ยเนี่ยไม่มีหำนะทุกคนแค่นั้นแหละ
มีใครทำมาบ้างอ่ะ
ใครก็ได้ครับ ใส่ผักให้หน่อย
จอไปโฟโซริโย
จานนท์
เดี๋ยวเช็คดู
ใส่ผักกาดให้ผมหน่อยครับ
เช็คด
ใส่ผักกาดให้หน่อยู
ไอเด็กกระโปกโปกโปก
ไอ้เหี้ย
ใส่ไปอีกไอ้สัตว์ ใส่เยอะ
นี่นะทุกคน
ใส่ไก่
กูไม่ต้องแดกนะครับมีแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยแดกตัวเดียวนะครับ
ประกาศก็ใส่ดิมีเยอะ
ไปกูเป็นเด็ก
ฮ่าครับทุกคนนะครับเราก็จะใส่ประกาศลงไปนะครับทุกคน
กูต้องการเจริญการเจริญเติบโตเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเส้นไปไหน
นี่นะครับ
หมดแล้วที่มาดิ
หมดวะ
นี่นะครับเราก็จะใส่ประกาศลงไปนะครับเออไม่ใช่นะครับ
สอง
ไอ้เหี้ยเส้นไปไหนหมดอ่ะ
เออ thank you
เส้นอยู่นี่นะครับ
เส้นใส่วะ
เอาเฮ้ย
นี่นะครับเส้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เสี้ยนนะทุกคนอย่าเข้าใจผิด
น้องชาย
ตอนนี้กันละครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยไหนมา
เราก็นั่งเก๊กตรงนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีนะครับทุกคนกินให้อร่อยอร่อยนะส่วนกูก็เดี๋ยวก็ให้กินนะ
นายมึงรู้ไหมว่ากูต้องเพิ่มแสงให้มึงอ่ะ
อยากไปอ่ะ ลอยกระทงกูอยากไปพวกมึงมากเลยอ่ะแต่กูไม่ได้ไปเหี้ย
นี่นะครับทุกคน หมู
พ่อบอกว่า พ่อกูบอกว่ามันขอให้กูอยู่ว่าให้กู
เดี๋ยวว่าเราจะไปเดี๋ยวผมไปลอยกระทง
กูน่ะกูกินนี่น่ะแล้วก็ไปกินหมูกระทะ
ขอให้ทุกคนลอยกระทงแบบมีคู่ส่วนกูโสดนะครับทุกคน
มีออกจากบ้านแม่เลยแล้วลูกกูไปรับ
นี่เหี้ยอะไรกู
กูมีทริคเว้ยเวลาไปร้านอ่ะ
ตอนนี้นะครับ
แดกให้คุ้ม
หมูหนึ่งโลก็ได้หมดไปแล้ว
คือน้ำมึงแดกน้อยๆเลย
นี่นะครับทุกคนใกล้กินจะหมดแล้ว
น้ำอ่ะไม่จำเป็นไม่ต้องแดก
มันมีอะไรเอามาทอดอีกดิ
ยัดหมูอย่างเดียวอ่ะ
อืม อร่อยมาก
เอาไข่มาตอก
เอ้ยเออ
ลืมเลย
ไม่ไข่เหรอ
ไม่มี
นั่นแล้วที่รู้ว่าอร่อยอ่ะ คนหมักคนหมักหมักอร่อยกูนี่เลยหมัก
สภาพเหี้ย
อร่อยอ่ะ
ไม่
นี่อร่อยจนพวกมึงแย่งกันแดกอ่ะ
ดูที่บ้านอร่อย
โดยเฉพาะเด็กโดยเฉพาะเด็กเฮียเนี่ย
อย่าอย่ามายุ่งกับ
มึงดู
เอ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้เหี้ยดิ
มันยัง มันแย่งกันเด็กอ่ะเอ้ยมึงดูดิเอ้ยเอ้ยพี่ชายเป็นสไลด์น้องชายเราสิ
ด้วยด้วยเหี้ยดิ
มึงไม่เสียสละให้เด็ก
ไอสัตว์
เออเฮียเอไม่ได้แดก
ไอ้เหี้ยนายได้แดกยังเนี่ย
นายไม่ได้กินเลยมั้งน่ะ
เด็กกำลังโต
พี่กำลังกินอยู่ครับกินเสร็จกินเสร็จกินเสร็จ
หัวเอ้ยมึงไม่ใส่ผักให้กูมั่ง
หุบปาก เอายัดปากเลยเฮียเนี่ยไม่ต้องต้มมาแล้วสัตว์ยัดแม่งสดๆนี่แหละ
ไม่ ใครจะแดกก็แดก
เขาจะแดกก็แดกมึงกล้าอะไรพวกเขานี่เหรอมึงก็ละแดกตัวเดียวเลยเฮีย
ไม่ได้แดก
อืมงานหีบสัตว์
อย่าฟ้าร้องเลยโกหกแกโกหกแก
เปล่าแล้ว
ไอ้สัตว์เดี๋ยวต้องนรกแน่
ฟ้าร้องเลย
ขอโทษครับผมขอโทษ
มึง ควาย
เปล่าเหี้ยพระเจ้าตาก
โกหก โกหกมาหรอก
ไม่ไม่ ขนาดท้องฟ้ายังไม่ยังไม่เป็นใจอ่ะ
เออนะครับทุกคน
พระเจ้าตากอาละวาดเลย
เฮียเล่นที่หลังไง
โอเคนะครับจบคลิปไปแค่นี้นะทุกคนนะ
ควายของกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กูตั้งไว้เฉยๆนี่
นะทุกคน
ไปดูโอ้ย
นี่นะครับขอใจ
เมื่อไหร่จะจบคลิปเราจะจบคลิปไปแล้วนะตอนนี้เราก็จะกินเสร็จกันแล้วนะเพราะงั้นบ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ
ไม่
ติดตามช่อง เอ TV ดีกว่า
ไอ้นี่ไม่ต้องติดตามนะครับมันเป็นเด็กกระโปรงข้างไข่
พี่พี่ พี่พี่
นี่นะครับหมดหมดแล้วนะครับเอ้ยมันเหลือหมูอยู่
หมดเกลี้ยง
<laughs> ไม่ใช่บ๊ายบายนะทุกคน ติดตามผมด้วยนะครับ
ไม่
ช่องกระจอก